นี่ครับบรรยากาศสนุกสนุกครับร้านนี้ไม่มีห่วงครับเนี่ยชูด้วยเป็นไง <laughs> ให้ถ่ายรูปเดี๋ยวเปิดกระจกให้ เดี๋ยวขออนุญาตนะ นี่ นี่ เอาเลยเต็มที่นะครับตามสบายครับตามสบายนี่นะครับร้านนี้ชิลอยู่แล้วนะครับ <laughs> มาเป็นต้องมาเป็นคู่นะครับเพราะต้องหัวต้องถ่าย อยากถ่ายรูปได้เลยตามสบายครับ ไม่ห่วงครับร้านนี้ชิล ชิลครับทุกท่านที่นี่ นั่งแอร์นะพี่ชาย อยากถ่ายรูปมัดแตงไหม มา ให้แฟนถ่ายให้ <laughs> น่ารักน่ารัก รถในฝันถ่ายเลยครับตามสบาย นี่ครับ ฝันของทุกคนนะครับนี่ชิวๆนะครับ ลองดูข้างในได้นะพี่ชายลองดูให้แฟนถ่ายเผื่อแฟนอยากถ่ายถ่ายได้เลยนะ ชิวๆ ตัวนี้หน่อยตัวนี้หน่อย <laughs> รอกันเร็วๆยาวๆสบายนะที่นี่สบายสบาย สบายสบาย ล้นหลามครับล้นหลาม ล้นหลามครับวันนี้ ทำอะไรยะแหนบ
ครับผม
อาการเก่าเป็นไง
แข็งครับ
แข็ง <laughs> วันนี้เตรียมตัวนิ่มเตรียมตัวนิ่ม หนูถ่ายได้นะลูกมาแตงมาเลยไปเลย ถ่ายรูปถ่ายรูปฝั่งนู้นก็ยังล้นหลามครับดูฝั่งนู้นครับ มาเพิ่มอีกประมาณ โอ้5-6 คันครับ ร้านข้าวก็ยังคึกคักอยู่ฝั่งนู้นนะครับ คึกคักคึกคักนะครับ คึกคักคึกคัก วันนี้ตบมือต้อนรับกะบ่ายไปแล้วนะครับกะบ่ายเริ่มงานแล้ว ชิวๆครับวันนี้ ทำอะไรบ้าง เปลี่ยนแม็ก แล้วก็ย้ายแหนบโหลดโอเคนี่ครับลูกค้าง่ายก็ง่ายมาถึงเลือกยกแม็กเองด้วยนะคนเนี้ย <laughs> เจ้าของร้านไม่ว่างยกแม็กเองด้วย เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับครับ